สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ อันนี้ก็ ของฝากจากเพชรบุรีนะคะ จากเพชรบุรีนะคะ มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาถึงเมื่อเช้าเนาะ ตอนประมาณ 10 โมงนะคะ ทุกคน ดูนะคะ ก็เป็นกล้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล้วยอะไรนะคะ ยาวๆอย่างนี้ตามหมู่บ้านเราไม่ค่อยจะมีแต่เนี่ยคือกล้วยน่าจะเป็นกล้วยหอมทองนะคะถ้าไม่หอมทองก็น่าจะเป็นเขียวทองเนาะ อันนี้เพราะคือมันยาวแล้วไงนั่นอ่ะ น่าจะเป็นประมาณ ไอ หอมทองนะคะ ก็แต่นี้มันน่าจะยังไม่ใหญ่หรือเปล่าแล้วแกก็ตัดมานะคะมันก็เลยได้ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้ กูได้มาหลายวีอยู่เด้อทุกคนดูอันนี้ก็คือแบบมันใหญ่เต็มที่แล้วนะนู่นฝั่งนู้นคือใหญ่เต็มที่แล้วนะคะอันใหญ่ๆเนาะก็ได้อยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30อู้ประมาณ30หวี ดูสิ่งไปเอาข้าวที่บ้านแม่มานะคะคือข้าวหมดนะคะทุกคน แล้วหุงข้าวส่ง หนึ่งหม้อใหญ่นะคะ หนึ่งหม้อใหญ่แล้วก็กับอีกหนึ่งหม้อเล็กนะคะแล้วก็หมดเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังกินข้าวกันอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถแกนะคะรถที่ พวกแกมาเนาะ นะคะทุกคนก็เราใส่หุงข้าวไปให้แล้วนะคะแต่ เราใส่หุงข้าวไปแล้วหนึ่งหม้อใหญ่นะคะทุกคนก็คือหม้อใหญ่เนาะกับหม้อเล็กนี้นะ แล้วก็คือหมดเกลี้ยงจ้าหมดเกลี้ยงตับเลยนะคะก็คือเราก็ใส่หุงให้อีกหนึ่งหม้อนะคะเซเนก็ไปเอาอยู่บ้านแม่อีกหนึ่งหม้อนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นครัวเรานะคะก็อาจจะรกๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราเพิ่งทำกับข้าว เสร็จนะคะเมื่อกี้เราเพิ่งทำกับข้าวให้เขาเสร็จเนาะ ก็ตอนนี้สาวนุ่นยังไม่มานะคะ น่าจะมาประมาณเย็นๆหรือเปล่า4 โมง 5 โมงนะคะ ตอนนี้พวกเขาก็กินข้าวอยู่เนาะนี่ก็จะเป็นคันที่แก มาซื้อวัวนะคะแกก็จะขับคันนี้มาเลยเนาะ ก็จะเป็นรถแกนั้นเป็นลูกไม่แน่ใจเป็นรถแกว่าเป็นรถลูกแกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มาอีกแล้วนะคะ กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะคะ ดูแต่จะซูมให้ดู มันไม่โฟกัสน่ะ ตอนนี้พวกเซนิกก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะก็ต้องรอให้เขากินข้าวเสร็จก่อนเนาะแล้วพวก เซนิกค่อยกินนะคะ แกน่าจะหาเปลไปนอนก่อนนะคะแกก็จะมารถปิกอัพเนาะ มากันอยู่ประมาณ4 คน 5 คนนะคะ ก็แกก็จะขับคันนี้มาประจำเนาะแล้วก็เดี๋ยวรถคนก็จะมาตามทีหลังนะคะทุกคนก็ไม่แน่ใจนะว่า ขนย้ายได้วันไหนเนาะ ก็นั่นแหละเนาะก็ เรามาถ่ายบรรยากาศ คอกวัวให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายวัวให้ดูนะคะตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะคะเนื่องจากเด็กน้อยเรานอนนะคะ นี่นะคะ วัวก็อาจจะ เยอะๆหน่อยนะคะ รถขนวัวขนควายช่วงนี้ก็คือเยอะมาก ก็ระหว่างรอนะคะ เราก็จะมาล้างห้องน้ำนะคะ ทุกคนจะมาล้างอันนี้คืออุปกรณ์การล้างห้องน้ำของเรานะคะปิดโปรนะคะ ทุกคนกำจัดแบคทีเรียนะคะ เราจะมาล้างห้องน้ำข้างนอกนะคะ ก็คือห้องน้ำนี้เนาะ เขาแกจะเข้าห้องน้ำข้างนอกนะคะ ก็คือไม่ว่าจะมาจากไหนหรือว่า แกก็จะเข้าห้องน้ำข้างนอกเนาะ เพราะว่าเราก็จะไปล้างห้องน้ำข้างนอกให้แกนะคะ แต่ตอนนี้มีคนเข้าอยู่นะคะ เราก็เลยนั่งรอก่อนเนาะ ค่ะก็ เราก็จะพามาดูวัว เขาต่อราคาวัวกันนะคะ ทุกคนก็อาจกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่านันอุ้มเด็กน้อยด้วยเนาะแล้วก็ นันถือกล้องด้วยนะคะ มันก็อาจจะสั่นๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็อันนี้พามาดูเขาต่อราคาวัวกันนะคะ ก็ จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เฮฮานะคะแต่นั้นไม่แน่ใจว่า จะได้ยินเสียงหรือเปล่าโอ้
3,000เพิ่มอะไรเลย
แรงด้วย
ฮะ เอา4,500ไป เมาด้วยขายยก ชุด3ตัวตัว9ไปนั่งกดเครื่องจะเล็บผิดเฉยเลย โอ้ยยังให้โดนแบบคืนอยู่เราก็เดินไปชนพวก ตัวจับเลย เอา4,500ไปตะบนไป
3,000
3,000มันขาด
เอาไป3,500ไป
อย่างนี้ไป4,000ไปเอาเมาแล้วขายมันมั่วซั่วมันเอา
เฮ้ยมึงจะมั่วกู
ไม่มั่วหรอกครับรู้เนี่ย
มึงไม่มั่วหรอก
ไม่มั่วมันรู้ เอา4,000ไป
3,000ไป
เอา4,000ไป
3,000ไป
ขึ้น500แล้วมันลงเลย
ยอดขายเท่าไหร่เอาขายเลยมันมีตัวดำแยกเพื่อนนะ
ตัวนั้นเลย
เอาให้เท่าไหร่ เอา6,000ไม่ได้
ใคร ขายเยอะๆเลย
ตัวนะใส่ไปหมด
เอาไป6,500ไม่ได้หรอก
ไปล้างหน้าก่อนไหม ไปเยอะไหม ไปเยอะไหมคะ
ไปเบิ้ง จะได้แล้วเดี๋ยวตีตายจะเบิ้มได้กินเลยนะ
ค่ะบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้เราก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน